เตรียมตัวให้พร้อมใส่เต็มไปกับกิจกรรมเด็ดคว้าชัยใส่เต็มนะครับ อันนี้พูดถึงกิจกรรมที่มาในณตอนนี้ครับก็คือ Free Fire World Series สิงคโปร์นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ หก มิถุนายนเนี่ยก็จะมีการเช็คอินฟินทุกวันนะครับ ก็เริ่มต้นกิจกรรมแรกเนี่ยเป็นการล็อกอินเข้าเกมเพื่อเช็คอินเข้าร่วมกิจกรรมรายวันลุ้นรับของรางวัลพิเศษมากมาย ซึ่งไอเทมที่ควรค่าแก่การสะสมมากที่สุด ในกิจกรรมนี้ก็คือ เอฟ ดับเบิลยู เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือไอเทมตัวนี้นะครับผม ต่อมากิจกรรมภารกิจปลุกพลังแอนดูนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ หก มิถุนายนนะฮะพบกับการปลุกพลังของผู้รอดชีวิตคนต่อไปเมื่อวัยรุ่นปลุกพลังไปถึง สอง คน เคลลี่และฮายาโตะนะฮะก็กิจกรรมนี้พูดง่ายๆคือปลุกพลังแอนดูนะครับ กิจกรรมที่ สาม นะครับก็คือ drop token ใส่เต็มทุกแผนที่นะครับ ก็เริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ หก มิถุนายนนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยลงเล่นเกมในแผนที่ต่างๆ สะสมโทเค็น เอ เอฟ ดับเบิลยู เอส ให้ครบตามที่กำหนด เพื่อนำไปแลกที่คลังไอเทมใส่เต็มภายในคลังพบกับไอเทมต่างๆ มากมายมั่นใจได้เลย ว่าถูกใจผู้เล่น ฟรีไฟ ทุกคนอย่างแน่นอน ก็ไอเทมก็ตามนี้ครับผม ส่วนต่อมากิจกรรมที่ สี่ ครับก็คือ Pick Win เชียร์ไทยใส่เต็มนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมถึงวันที่ หก มิถุนายน เลือกทีมอีสปอร์ตที่ชอบจากรายชื่อทั้ง หก ทีมในรอบ final รับโทเค็นสำหรับการแลกเปลี่ยนที่เยอะขึ้น โดยโทเค็นที่ได้มาจะสามารถสะสมเพื่อไปแลกตั๋ว Diamond Royale ได้สูงสุด ห้า ใบเลยทีเดียวนะครับ อืม ต่อมากิจกรรมที่ ห้า นะครับคือรวมพลคนใส่เต็มรับเพชรสูงสุด หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ หก มิถุนายนนะฮะเพียงผู้ชมเนี่ยชวนเพื่อนที่เลิกเล่นไปแล้วให้กลับมาเล่นนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้กล่องลุ้นรับเพชรนะครับ ต่อมากิจกรรมที่ หก ครับก็คืออยู่ครบร้อยยี่ฟรีอีโมตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึงวันที่ หก มิถุนายนนะครับกิจกรรมนี้เพียงแค่ลงเล่นเกมทุกๆวันเพื่อสะสมเวลารอดชีวิตภายในเกม เมื่อครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็รับไปเลย เอ เอฟ ดับเบิลยู เอส สองพันยี่สิบเอ็ด อีโมท่าทางสุด Exclusive ก็ท่าทางตัวนี้นะครับผมตามภาพนี้เลยนะ ต่อมากิจกรรมที่ เจ็ด ครับก็คือล็อกอินรับเลย สอง วันเท่านั้น ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสี่ ครับ ปิดท้ายกันด้วยกิจกรรมที่ไม่อยากให้พลาดและไม่ต้องทำอะไรให้ยาก เพียงแค่ผู้เล่นเนี่ยล็อกอินเข้าเกมก็จะได้รับกระเป๋า เอ เอฟ ดับเบิลยู เอส และหินปลุกพลังแอนดรูนะครับ สิบห้า ชิ้นไปเลยฟรีๆครับ ก็ตามนี้เลยนะครับนี่ตามภาพนี้เลย และกิจกรรมสุดท้ายและท้ายสุดนะครับก็คือร่วมเชียร์ทีมไทยใส่เต็มนะครับ เวลา สองทุ่มนะฮะวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลาสองทุ่มตรงเป็นต้นไปนะครับ ร่วมเชียร์ทีมไทยให้สามารถเก็บสะสมคะแนนเพื่อเข้าสู่ระบบ final ให้ได้นะครับ ต่อมาก็คือรอบ final นะครับก็คือวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เวลา สองทุ่มเป็นต้นไป ร่วมเชียร์ทีมไทยให้สามารถคว้าชัยชนะมาสู่ประเทศไทยให้ได้นะครับพูดง่ายๆคือคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมการแข่งขันวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็วันที่ สามสิบ นะครับ ตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปทาง YouTube Garena Free Fire Thailand ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรม Free Fire World Series สิงคโปร์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปรับ dpi และไม่ปรับ dpi เนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ จากว่าเราไป search ใน YouTube เนี่ยฮะ แล้วเราเพียงว่าปรับ dpi นะครับ เพียงแค่นี้เองฮะ แล้วก็เจอมากมายหลายคลิปเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถมา search ดูวิธีการตั้งค่าได้ที่แถวๆนี้นะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้สอนนะ แต่ถ้าหากถามว่าผมทำคลิปนี้เพื่อขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ ก็คือมีคนคอมเมนต์มาว่า พี่ช่วยทำข้อดีและข้อเสียของการปรับ dpi หน่อยครับ ว่ามันต่างกันอย่างไรนะฮะ เริ่มจากข้อเสียของการที่ไม่ได้ปรับ dpi ก่อนนะครับอ่ะผมจะวิ่งให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการดูให้รู้ว่าตอนเราวิ่งแล้วเราหันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ไปฮะ เลี้ยวขวานะปึ๊บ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 อ่าอันนี้จะเลี้ยวขวายากหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปรับ dpi นะครับ เออ มันก็จะปัดจอช้าหน่อยนะครับ ปัดประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับถึงจะหันกลับได้แบบรอบหนึ่งนะฮะ ทีนี้มาหันซ้ายบ้างครับ วิ่งไปหันซ้าย ปัดประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ ถึงจะแบบว่าหันกลับได้รอบหนึ่งนะฮะ เออ ก็จะปัดยากหน่อยนะครับ ตอนที่แบบว่าเรายังไม่ปรับ dpi นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมามาดูข้อดีของการปรับ dpi กันบ้างครับ อ่ะอันนี้ปรับ dpi แล้วนะครับ วิ่งไปฮะ เลี้ยวขวา ปึ๊บปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม ประมาณ สาม ครั้งครับ บางครั้งก็ สอง ครั้งนะ แล้วก็มีความ smooth ในตัวด้วยนะครับ เพราะว่ามันแบบไม่ต้องปัดอะไรให้มันเยอะนะฮะ อันนี้คือข้อดีเลยครับ ไม่ต้องปัดอะไรให้มันเยอะนะครับ ปัดซ้ายก็เช่นกันครับ ปัดง่ายๆสบายๆฮะ ปัดทีสองทีก็หันกลับได้แล้ว เป็นไง แม่เผลอๆนี่ปัดเลยไปเลยนะ ว้าว อ่ะ ผมมีตัวอย่างครับ เช่นคลิปมือถือ สามพัน บาทเล่นโหดได้ไหมนะครับ เออ
พี่นะมีตัวลงแล้ว โอ้ย เย้ผู้เล่นใหม่โคตรโหด แอดแอดแอด ปั๊บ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 
ต้องปรับ dpi อ่ะ โอ้ย เดินขึ้นบันไดเดินขึ้นยากชิบหายเลย ต่อมาคือข้อเสียของการไม่ปรับ dpi ครับ อันนี้จะเป็นการยิงลากหัวเนาะ ลากขึ้นไป อ่า ไม่ติดหัวสักเม็ดครับ ลากเข้าไป ไม่ติดหัวสักเม็ดครับ ลากขึ้นไป ปุ๊บ ไม่ขึ้นหัวครับ อ่า รอบที่สี่ อ่า เลย โอเค ติดหัวหนึ่งเม็ดครับ อ่า อันนี้ก็ติดหัวอีกครับ อ่า ก็แสดงว่าการที่เราไม่ได้ปรับ dpi เนี่ย ก็สามารถยิงหัวได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาลองแบบปรับ dpi กันบ้างฮะ อันนี้ก็ปรับ dpi แล้วนะ ลากไป ปุ๊บ โอเค เม็ดแรกครับ โดนฮะ ทีนี้รอบสองครับ อ่า ติด ติดสองเม็ดนะ เทสรอบสามครับ ปั๊บ อ่า ก็ติดหนึ่งเม็ดครับ แล้วก็รอบสี่รอบสุดท้ายครับ ปั๊บ โอเค ติดสองเม็ดฮะ แบบปรับ dpi แล้วไม่ปรับ dpi เนี่ย ผมก็วางเป้าเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าแบบปรับ dpi เนี่ยจะมีโอกาสติดหัวตั้งแต่ช่วงเม็ดแรกจะมีโอกาสติดหัวมากกว่านะครับ ขอย้ำนะครับว่าปรับ dpi และไม่ปรับ dpi เนี่ยก็ยิงหัวได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าระยะของการลากเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ ผมก็มีตัวอย่างอีกแล้วนะฮะ อันนี้ก็มาจากคลิปสาเหตุที่ไม่สอนยิงหัวนะครับ ถ้าเราปรับ dpi นะครับ เราจะสามารถยิงหัวในระยะชาร์จได้นะฮะ อันนี้คือถ้าหากว่าเราปรับ dpi สูงๆนะ อันนี้เช่นตัวอย่างตัวนี้ครับ ยิงหัวระยะชาร์จนะฮะ ประมาณนี้ครับอ่ะทีนี้มาดูข้อเสียของการไม่ปรับ dpi นะครับก็คือการตั้ง ice wall นั่นเองฮะ ปึ๊บตั้งอ่ะก็จะแบบดู slow ในระหว่างก่อนที่เราจะตั้ง ice wall นะครับ มาลองรอบสองครับ ตั้งปึ๊บปึ๊บเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้ก็ยังถือว่าตั้งได้อยู่นะอ่ะรอบสามครับ ปึ๊บปึ๊บ การปัดหน้าจอเนี่ยก็จะช้าหน่อยนะฮะแถมการตั้ง ice wall เนี่ยก็จะแบบดูห่างๆหน่อยนะครับไม่ชิดตัวเท่าไหร่นะครับรอบที่สี่รอบสุดท้ายครับ ปั๊บปั๊บโอเคยืนตั้ง ปึ๊บมันก็จะดูแข็งๆนะครับในระหว่างที่ตั้ง ice wall นะอ่ะทีนี้มาดูข้อดีของการปรับ dpi กันบ้างครับรอบแรกฮะ ปั๊บ ถือว่าปัดหน้าจอลงเร็วขึ้นนิดหน่อยครับ รอบสองฮะ ปึ๊บโอเค slow ปึ๊บ อ่าถือว่าดูช้านิดหน่อยครับแต่ว่าการตั้ง ice wall เนี่ยชิดตัวมากขึ้นนะครับรอบที่สามครับ อัพ ถือว่าปัดหน้าจอลงเร็วขึ้นนะฮะรอบที่สี่รอบสุดท้ายครับ ปึ๊บโอเคชิดตัวมากขึ้นครับปึ๊บ อ่าถือว่าตั้ง ice wall ชิดตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็การสะบัดหน้าจอเนี่ยถือว่าเร็วขึ้นนิดหน่อยฮะสำหรับการตั้ง ice wall นะครับก็ถือว่าถ้าหากว่าเราไม่ปรับนะครับก็สามารถตั้ง ice wall ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแค่การปัดหน้าจอลงเนี่ยจะช้ากว่าและ ice wall เนี่ยก็จะไม่ค่อยชิดตัวเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณปรับเนี่ยก็จะปัดหน้าจอลงเร็วขึ้นนะฮะและก็ยังสามารถที่จะตั้ง ice wall ได้แบบชิดตัวมากขึ้นนะครับดังเช่นตัวอย่างตัวนี้ฮะก็มาจากคลิปสาเหตุที่ไม่สอนยิงหัวอีกแล้วนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่แบบว่าปรับ dpi แล้วนะฮะดูจังหวะตั้ง ice wall นะครับ ลากซ้ายตั้ง ice wall ขวาฮะ ตามด้วยยิงแล้วก็ตั้งอีกหนึ่งจังหวะฮะ ประมาณนี้นะครับขอย้ำนะครับว่าตัวอย่างตัวนี้เนี่ยปรับ dpi แล้วนะครับ ข้อเสียของการไม่ปรับ dpi นะครับอ่าอันนี้ดูชัดๆเลยนะลากขึ้นใช่ไหมปุ๊บอ่าทีนี้ผมจะเอานิ้วโป้งลากลงนะครับปึ๊บปึ๊บลากสองครั้งครับถึงจะกลับมาเป็นปกตินะฮะอ่าทีนี้มาทางด้านของการปรับ dpi กันบ้างครับ ลากขึ้นนะท่านผู้ชม ปั๊บลากลงลากลงครั้งเดียวทีเดียวถึงจะกลับมาเป็นปกตินะครับปึ๊บปึ๊บ เออประมาณนี้ ก็เหมือนอย่างตัวอย่างตัวนี้ครับก็คือเล่นเกมเร็วได้นะฮะนี่แบบนี้ หรือจะแบบนี้นะครับ
ไม่ยากแล้วแหละ โอ
ก็สามารถเล่นเกมเร็วได้ง่ายขึ้นนะครับสุดท้ายนะครับอันนี้คือสรุปการปรับ
้
dpi นะฮะถ้าเราปรับ dpi สูงๆเนี่ยข้อแรกเลยนะครับก็คือลากหัวง่ายขึ้นนะฮะและยังสามารถที่จะลากหัวระยะจูบได้นะครับสองคือเล่นพลิ้วขึ้นนะครับสามก็คือตั้ง ice wall ชิดตัวง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ข้อสี่ครับก็คือเล่นเกมเร็วได้นะอันนี้ก็คือต้องฝึกนะฮะแต่ถ้าคุณเนี่ยเล่น dpi ต่ำนะครับลากหัวได้ง่ายเหมือนกันครับแต่ว่าระยะจูบเนี่ยจะไม่ค่อยได้นะครับสองก็คือเล่นพลิ้วน้อยลงนะครับเนื่องจากว่าการปัดหน้าจอเนี่ยมันจะช้านะครับความพลิ้วมันก็เลยน้อยลงนะฮะข้อสามก็เหมือนกันครับตั้ง ice wall ชิดตัวได้บ้างบางจังหวะครับเนื่องจากว่าปัดหน้าจอช้านะฮะและข้อสี่ข้อสุดท้ายครับเล่นเกมเร็วได้นะแต่ว่าเล่นเกมเร็วระยะประชิดเนี่ยไม่ได้นะครับจะปัดหน้าจอไม่ทันฝั่งตรงข้ามนะครับพี่คิดว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างครับมีข้อดีข้อเสียกันยังไงกันบ้างครับผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับและอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะฮะอันนี้ผมก็ทำคลิปตามคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนนะฮะ